กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียร บุญตันสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ขอขอบคุณที่ได้ให้โอกาสผมได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายร่าง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ซึ่ง คุณธนาธรและคณะได้นำเสนอแล้วก็ได้อภิปรายชี้แจงไปแล้วนะครับเช้านี้ผมตั้งใจฟัง ผู้ชี้แจงทุกท่าน โดยตลอดนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับเช่นเดียวกับเพื่อนสมาชิกหลายท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน คำนูณสิทธิสมานนะครับว่าผมเห็นด้วยในหลักการ แล้วก็เชื่อว่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เชื่อว่าผู้เสนอเองก็มีความปรารถนาดี มีความตั้งใจจริงครับที่จะเสนอ ให้มีการกระจายอำนาจเพื่อให้ ท้องถิ่นเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตนเอง ในการบริหารจัดการบ้านเมือง ได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิผล ไม่ใช่เป็นการมีส่วนร่วม ในลักษณะที่เป็นพระประดับ อย่างไรก็ตามครับผมมีความห่วงใย แม้ว่าผมตั้งใจจะสนับสนุนนะครับเพราะผมได้เคยพูดไปแล้วว่าที่ผมยกมือสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้แปลว่าผมเห็นด้วยในเนื้อหา ทุกเรื่องเพราะผมเอง มีประสบการณ์เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเมืองไทยในรอบ 20 กว่าปีเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่ เราชักเขย่อกันเอง ในลักษณะที่สวิงไปมาอย่างสุดโต่ง และเราก็ไม่สามารถประคับประคองสิ่งที่เราได้มาให้มีความยั่งยืนได้ ยกตัวอย่างชัดเจนที่สุดคือรัฐธรรมนูญปี 2540 ครับเป็นที่น่าเสียดายหลายท่านยกตัวอย่างไปแล้วนะครับว่า ในหมวดที่เกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นถึงขนาดบอกว่าจังหวัดใด ที่มีความพร้อมก็อาจจะพัฒนาไปเป็นท้องถิ่นขนาดใหญ่ เสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้มีประสบการณ์ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นครับเพราะรัฐธรรมนูญก็มีอันเป็นไปเสียแล้ว ท่านประธานครับเรื่องที่ผมเป็นห่วง มีความละม้ายคล้ายคลึงกับที่หลายท่านได้พูดถึงนะครับว่า เนื้อหาในมาตรา 249 ถึง 254 เนี่ย ผมไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่ครับท่านประธาน แต่ที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ผมเป็นห่วงว่าท่านจะทำได้อย่างไร ก็เพราะว่ายังไม่ทันเริ่ม ก็มีปัญหาแล้วเนี่ยนะครับมีข้อสงสัยมากมายก็คือเรื่องของ กระบวนการซึ่งจะนำไปสู่การยกเลิก การปกครองส่วนภูมิภาค เอาพูดไปทำไมมีฮะโดยส่วนตัวผมก็อยากเลิกนะครับ ยอมรับกันตรงๆนะครับ แต่ผมยังมองไม่เห็นทางเลยว่ามันจะยกเลิกได้ง่ายยังไง นะครับเอาความเป็นจริงนะครับ ผมคิดว่า โดยประวัติศาสตร์เนี่ย ประเทศที่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปการปกครองโดยละเสียซึ่ง การปกครองส่วนภูมิภาคเนี่ย เขามีความสามารถในการสร้างความ รู้สึกสำนึกร่วม นะฮะ มาเป็นเวลา ช้านานพอสมควร ญี่ปุ่นเองเนี่ยใช้เวลาในการปิดประเทศช่วงที่ โชกุนมีอำนาจ นะครับ ก่อนที่จะ มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ในสมัย สมเด็จพระจักรพรรดิเมจินะครับ การหล่อหลอม จนสังคมญี่ปุ่นมีสำนึกร่วม เดียวกันเนี่ย มันใช้เวลามากมายพอสมควร แล้วก็การ ปฏิรูปโดย ระยะหนึ่งที่ทำให้อำนาจเนี่ย เข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ย ก็มีลักษณะที่ประชาชนเองมีส่วนร่วม ขุนนางประชาชน ข้าราชการมีส่วนร่วมค่อนข้างจะ กระจายพอสมควร กรณีของเราเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าอายุของรัฐชาติสมัยใหม่ของเราที่รวมกันเข้าเป็นประเทศที่เรียกว่าประเทศไทยในปัจจุบันหรือสยามในอดีตนั้นเนี่ยมีเวลาแค่100 ปีเท่านั้นเองนะฮะ แล้วการรวมกันเข้ามาเนี่ย ก็เป็นการผนวกรวม ไม่ใช่เป็นการรวมตัวกันเหมือนประเทศตะวันตกบางประเทศ นั้นการผนวกรวมเนี่ยความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียว แล้วก็มีสำนึกร่วมในอุดมการณ์ชาติเดียวกันเนี่ยมันยังไม่สนิทแนบแน่น เพราะฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่า ผู้ที่เชื่อในเรื่องของอำนาจ ส่วนกลาง ซึ่งเมืองไทยก็คงเถียงกันนะฮะว่าส่วนกลางในที่นี้นี่มันหมายถึงทั้งหมด ตามที่มันควรจะเป็นตามหลักรัฐศาสตร์หรือส่วนกลางที่มันหมายถึงเส้นขีดเส้น ประเทศไทยภาคกลางหรือดินแดนที่เคยเป็น อาณาจักรอยุธยาเดิม กันแน่ ผมไม่แน่ใจครับจากวิธีการ หล่อหลอมทางวัฒนธรรมนะครับ ผมคิดว่าเป็นประการหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกที่ ท้องถิ่น จะมีสำนึกร่วมของความเป็นชาติ หรือที่เราเรียกว่าเป็น integrated society เนี่ยหรือเป็น inclusive ก็ได้นะครับ มันยังไม่เกิดเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านพยายาม เสนอวิธีการตามมาตรา567เพื่อจะนำไปสู่มาตรา4เนี่ย ผมเกรงว่าจะเป็นหมันซะก่อน นะครับผมคิดว่ายังไงยังไงเนี่ยคนที่เห็นต่างเขาก็ไม่ยอมแน่ๆนะครับแล้วผมเองก็เช่นเดียวกับหลายท่านที่ยังสงสัยว่า ท่านคิดว่าท่านจะใช้เวลาที่เหลือของรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ ได้ทันเวลาหรือเปล่า นะครับถ้าท่านตอบว่าไม่ทันก็ไม่เป็นไรเป็นการจุดประกายอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ เผอิญผมมีความเป็นห่วงอีกหนึ่งเรื่องที่ ไม่เปลี่ยนใจผมนะครับผมก็ยังยินดีสนับสนุน นะครับ เพียงแต่ว่าในโอกาสที่ผมได้ทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศหลายปีแล้วก็ได้เข้าไปทำงานในกรรมการด้านสิทธิคนพิการขององค์การสหประชาชาติเนี่ย เราพบว่าประเทศที่ มีการกระจายอำนาจสูงในยุโรป ซึ่ง ท่านประธานครับขอเวลาเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งครับกำลังจะอธิบายเรื่องความห่วงใย
เชิญ ครับเชิญนะครับ
ครับขอบพระคุณครับในประเทศยุโรปซึ่งมีความเป็นรัฐชาติมาหลายร้อยปีแล้วเนี่ย จนกระทั่งการกระจายอำนาจนี่เป็นเรื่องปกติแล้วก็หลายประเทศนั้นเป็นระบบสหพันธรัฐ จะเห็นได้ว่าการปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยกระทำได้ยากมากนะครับ เพราะแต่ละรัฐแต่ละท้องถิ่นเนี่ย ไม่ค่อยจะร่วมมือกับ รัฐบาลกลางเท่าไหร่ จากการที่ผมไปเป็นผู้ร่วมจัดทำรายงานสหภาพยุโรปเนี่ยเราพบว่าประเทศในสหภาพยุโรปหลายประเทศมีปัญหามากเลยครับ ผมเองเคยเดินทางไป ดูงานที่ประเทศในสแกนดิเนเวียซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นต้นแบบการกระจายอำนาจที่ดีแห่งหนึ่งนะครับ พบว่า ประชาชนในแต่ละแคว้นในแต่ละพื้นที่เนี่ย มีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการ เพราะแต่ละแคว้นแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็มักจะตัดสินใจ พูดง่ายๆว่าตามอำเภอใจ ตาม ท้องถิ่นของตนว่าจะให้บริการอะไรไม่ให้บริการอะไร เพื่อนผมซึ่งเป็นคนตาบอดด้วยกันเขาบอกว่า ในพื้นที่ของเขาเนี่ยไม่มีบริการสุนัขนำทาง เขาจะต้องรอนแรมไปใช้บริการพื้นที่อื่นซึ่ง ต้องเสียเงินเพราะเป็นการข้ามเขตพื้นที่ ผมคิดว่าท่านจะต้องระมัดระวังนะครับ รายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะมันจะทำให้คนตั้งข้อสงสัยว่า แทนที่เราจะได้ decentralization เราจะได้ disintegration หรือเปล่า นะ เพราะเหตุว่าเรายังไม่ได้มีแนวความคิดในเชิงอุดมการณ์ร่วมที่แน่นหนาเพียงพอ สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือนี่แหละครับถ้าท่านสามารถอธิบายว่าท่านจะป้องกันไม่ให้ประเทศไทยเนี่ย จาก centralization ไปสู่ decentralization แต่ยังมีความ เหนียวแน่น รวมแต่ไม่ต้องหลอมก็ได้แต่ยังรวมกันอยู่ได้ นะครับซึ่งในยุคที่กระแสโลกกำลังปั่นป่วนและหาความมีเสถียรภาพแทบจะไม่ได้เลยขณะนี้เนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่าเสถียรภาพมีความสำคัญ นะครับ decoupling กำลังมาแรง นะฮะโลกาภิวัตน์กำลังสั่นไหวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอได้ใช้ความระมัดระวัง นะครับแต่ผมรับร่างนี้เพื่อให้มีโอกาสได้ถกเถียงในชั้นกรรมาธิการ และหวังว่าท่านจะได้ รับฟังข้อห่วงใยที่พวกเราหลายคนเนี่ย ได้ นำเสนอณที่ประชุมแห่งนี้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ